สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง หนังกลางแปลงที่จอใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ นับตั้งแต่ที่เคยมีหนังกลางแปลงมานะครับ แล้วก็มีภาพ หลักฐานประกอบนะครับ ว่าจอขนาดนั้น ใหญ่จริงๆนะครับ ซึ่งจอใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับก็เป็นจอของหน่วยหนังกลางแปลง เครือวัลย์ภาพยนตร์ แห่งจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่มี มาเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหน่วยเครือวัลย์ภาพยนตร์ นี่ก็เป็น หน่วยหนังชื่อดังนะครับในเขตอุดรธานีนะครับ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีนั้นก็จัดได้ว่าเป็นเมืองของหนังกลางแปลงในเขตภาคอีสานเลยนะครับในยุคนั้นนะครับจะมีหน่วยหนังและก็ ธุรกิจเกี่ยวกับหนังกลางแปลงเยอะที่สุดนะครับในภาคอีสานนะครับ ก็คือที่อุดรธานีนะครับแล้วก็สถิติจอหนังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เท่าที่มีหลักฐานนะครับ ก็อยู่ที่ อุดรธานีนี่เองนะครับ จอนี้มีความยาวนะครับ42 เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณ18 เมตรนะครับ ซึ่งความสูงนั่งร้านนะครับมีทั้งหมด13 ชั้นนะครับ พื้นที่ของจอ756 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ แต่ที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นก็คือจอโค้งเรดาร์นะครับของทางแอ๊ด เทวดา ที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็มีชื่อเสียงกว่านะครับในยุคนั้นนะครับเลยทำให้ทางจอของเครือวัลย์ นี้ดูน้อยลงไปเลยนะครับ แต่ตามความเป็นจริงแล้วนะครับเครือวัลย์เป็นจอที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศนั้นตัวจริงนะครับ แฟนๆนะครับ FC ที่เคยดูหน่วยหนังกลางแปลง เครือวัลย์นะครับถ้าพอทราบประวัติหรือเรื่องราวต่างๆของทางเครือวัลย์ภาพยนตร์อุดรธานี ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิป เราด้วยนะครับ เราอยากจะทราบนะครับว่าข้อมูลที่ได้มานั้น ถูกต้องแค่ไหนนะครับ สำหรับเครือวัลย์ภาพยนตร์นั้นก็ ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยหนังหน่วยไหนที่ทำลายสถิติทางเครือวัลย์ได้นะครับแต่ก็มีข่าวอยู่พักใหญ่ๆนะครับทางหน่วยรุ่งเจริญเทคนิคจังหวัดชลบุรีนะครับกำลังจะทำจออยู่ 43 เมตรขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ทราบข่าวเหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นการทำลายสถิติหนังจอใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราลงได้หรือไม่นั้นก็อย่าลืมนะครับ รอติดตามกันที่ช่องของเราได้เลยนะครับถ้ามีข่าวๆเกี่ยวกับหนังกลางแปลงก็จะนำมาลงให้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับเรื่องราวหนังกลางแปลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เครือวัลย์ภาพยนตร์จังหวัดอุดรธานีก็คงจะจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ